สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มายังบ่ตอง
ลากกุ้งคือเก่าพี่น้อง
ลากกุ้งคือเก่านั่นจ้ะ
หาอยู่หากินครับ
หาอยู่หากินคือเก่า
ยามแรง
ยามแรง
จะใส่กินแรงเลยนี่ กุ้งเต้น
นี่
หลายคนโพดมันนี่ผู้กองเชียร์
พูดหลายคนโพดกองเชียร์กำลังเดินมา
แต่คนคนลากมีสองคน
คนลากมีสองคน
กองเชียร์หลายโพด
กองเชียร์หลายโพด
มาพี่น้องมาลุ้นครับ
อันนี้แม่อุ้ยสาวไข่ด้วยจ้า หันหน้าเข้ากล้องนะยาย
สวัสดีจ้า
รวมญาติรวมญาติ
อ๋อ รวมญาติรวมญาติ อันนี้น้องแม่สาวไข่จ้ะแม่สาวไข่ห้องแม่อุ้ย
เจ้าอยู่เทิงพี่
ไปเบิ่งเบาตรง
เด้งลงน้ำผู้สูงมาจากลงลัก
แย่งมันต้อง
เอ้ยเพิ่นจากลงลักเพิ่นอ
ไปหน้า
อืม
ยู่สูงเอาลงพื้นพื้น ห้องอยู่อ่ะ
ไม่
ห่วย
ห้องเติม
บ้านผู้ใด
ระดับใดแล้ว
ห้องเขาบอกห้องเติม
ระดับใดแล้วอ่ะติ
โอ้เต้นมีเต้นเว้ยเต้นโซ่เว้ยคุณ
เต้นโซ่เลยวะ
เออเต้นโซ่หลายมือแล้วพี่น้องบริกวด
อ๋อ
นะมาลุ้นกัน
เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนขึ้น
ประมาณสัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์เลยบริมาละ
โอ้อาหารพอหอบกุ้งใหญ่มาบ่ะจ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 ะมา
ทำทำอะไรจะว่าได้บัตร ต้องทำอะไรกันจะว่าได้คนไทยได้ไหนไหน เออทำอะไรกัน
เดี๋ยวไปรุ่นตอนเอาขึ้น
นี่ดิ
คือมีแต่เท่า
บอกว่ากุ้งอยู่ในนี้
เวลาเท่าก็ได้
แม่นบอก
เอาเลือกเอาพี่น้องเดี๋ยว
อ๋อ โอ้มีมีคนเลือกอยู่เยอะแยะเอามาแม่อุ้ย
ข้างบน เอามา ข้างบนสิบุมีเวียก
อ๋อหลายคนเนาะ
นี่เออ เนี่ยมันหลายอยู่เด้อกุ้งเด้อ
ซอยกัน
มี
มีมีมี
เดี๋ยวก็จะเลือกดอกอยู่ถึงแต่มาเบิ่งตอนเลือก ได้ได้ได้ ได้ก้อยอยู่ดอก อะไรอะไร
มาทำไมคนสวย
มาทำไม
มาขึ้นมา เบิ่งเนาะ ขอรุ่นมันจักบาทเนาะ
แหมสุดน่าจะจวด
แน่นบอก
บุรู้
เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอาเหนออกก่อนเนาะ
ตอนเลือกพี่น้องเลือกแล้วค่อย
เลือกแล้วค่อยเบิ่งจ้ะ
มึงอีกทีนึง
โอ้ว่าสิออกแล้วสิออกแล้ว
นี่จ้ะ หลายอยู่ด้วยพี่น้อง
บอกไผ่โทษบอกไผ่
โอ้บุดี
กินมาทางนี้
มันบอกเอาเงินไปค่านี่มันก็ไวแท้
อ๋อเบิ่ง
เอาเงินเนาะอ๋อเอาพี่น้อง เดี๋ยว
ปีนใส่เบิร์ดลงเลยต้อง
เดี๋ยวไปฟังเรื่องอื่น
ซุปเลยนะ
เดี๋ยวฟังเรื่องอื่น
มาเบิ่งกุ้งเขาพี่
ปาดพี่น้อง
เต็มเลยสิ
อ่ะขึ้นมาเลือก
เอาผู้เลือกเลือกอย่าออกไรเจ้าสบุมีงาน
เก่งเก่งคนเลือกอีก
บ่ได้แกล้งมันใส่เสียเวลา
ปาด เอาเลือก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 ก็จ้ะ
กุ้งทั้งนั้นเลยแล้วน่ะ นี่แม่นหมดเลย
โอ้มีอยู่พี่น้อง ขาวกระจะ
ไปมา เรียกเอาอีกสักนิด
ปาดมึง มันแม่ง
แม่นหมดเลย
จุดขาว ไปต่อ ได้หลายแล้วกุ้งเฮา
น้องเอ้ยไปไกลบ่ได้ดอก นักหนี
นักยังบ่ตอง
นักหนี
บ่นึกว่านักกุ้งโอ้ย
เนาะไปแล้วมันตก
ไปไกลบ่ได้ กุ้งอยู่นี่แหน่เหรอวะ
นั่นเนาะ
ถ้าเบิ่งพี่น้องนักแบบนี้ก็สิ อันเนี้ย
โอ้ยแต่ต้นเบ่าข่อยเด้เขาคือนักนักนี่เนาะ เบ่าข่อยแห่งตัวน้อยต้น
โอ้ยต้นอย่างพูดอยู่อยู่ถึง
โอ้โห
อย่าเผาบอกแม่ใจเย็นค่อยไปก่อน ให้ยิ่งเยื่องกัน ไปพร้อมกัน
ขึ้นมาทำไมมันนักกันเลย
ใจเย็นวิทย์นี่ก่อน
คือว่า นี่แม่ขนาด
วิทย์ก่อนวิทย์ก่อนเน
เหน่ขนาดเนาะเหน่ลายอะไร
เนหลายมีกุ้ง
เอาสิรุ่นนู้นมันสิมีกุ้งอยู่บ่
มาลุ้นพี่น้อง จะเหาะเหาะขึ้นก่อน ขึ้นบ่ได้ ขึ้นเออ
ลูกปลาเนาะ
ปาดเหน่ผู้
นักหนี
โอ้ยเอาแนวก่อนเอาแนวก่อน ที่ใดใส่บ่อตรง
นี่แหละ
มันอยู่ในเหน่เนาะ
นี่นี่แหละนี่
โอ้มามาขึ้นมาเลือก
เอาเลือกเอาอยู่นี่
นี่ดิ
เดี๋ยวตาก่อนเจ้า
เดี๋ยวในถังเขาเลือกออกจากเหน่พี่น้อง
หลายอยู่นะแต่ว่าอันนี้ออกบุครับโอ้
มันสิเสียเวลาคนนะฮะ
เออมันมันมันต้องไปก่อนมันสิค้ำ
อืมมันสิครับ
เดี๋ยวคุณเทิงเลือกให้เน่ เดี๋ยวพอกินเลยพี่น้องเอาอีกมาหลายคน
ไป ไปเลือกไปเฮา หลายหัน
นี่แหละ
ขอเบิ่งดู โอ้หลายดีเลยพี่น้อง
จับไปดู มีแต่กุ้งเลยนี่พี่น้องผมคุณนะคุณดูนี่
มามาใส่คุใส่คุข้ามแล้วไปเอาคุมา
มันเป็นธรรมดาเด้นี่อะหยะเด้นี่คุณนะพี่น้องคุณนะ
คอยลงบ่ได้
มันไม่ได้ใส่บูทเด้อ๋อตายมึงนี่นะ
โอ้
อย่าพาคู่ล้มเนี่ยตายเอ้ย
ได้กวดใหม่ได้ใจกวดบ่ทันเลย
บ่ทันกินได้เนาะ
เออ
พาคู่ล้มแล้วโอ้งานเข้าละ
เออเออ เอาจังหน่อยดูกอง อ๋อตายเอ้ยมีแต่กุ้ง น้องคุณนะบอด ผีลึก
ได้หลายได้หลายแล้วไปเลือกตายไปเลือก ขึ้น ได้แล้ว ก้อยแล้วพี่น้องบัดนี้
มะนาว กุ้งเต้นแซ่บๆ
เกาะหมดเนาะมือเกาะ
มะนาวพี่น้องมัน
กบไปก่อน
โอ้เต้นเต้นขนาดนั้นเลย
กุ้งเต้นเนาะ กบไปก่อน แป๊บนึง
เป็นอย่างวะบีบรถ
ต้องนอนเป็นหอบแข้งของมาเยียยาเนี่ย
มักเรามัก
หมอหน่วยซุปๆน้ำมันหวาน
อ๋อบุเป็นอย่างวะเอามือออก
เป็นกุ้งเต้นพี่น้อง
อ๋อ
ไปเอาเป็ดมาแล้วย่างเขาบอกเลยเห็นหลายต้นแต่เข่าบาด
มาไม่ใส่ยาเองกิน
ตัวมากินสิ
มันใส่ คนที่กับพุทธไปน้ำกับพุทธมาดี
ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
มานั่งไปไปน้อยแซ่บน้อย
ไป ให้ให้
แล้วบ่ใส่ก็แซ่บคือเก่า
กระเจ้าเอามาอันก้อยกุ้งเด้อถ้วยเด้อยายน้ำเด้อ
ครับ
เมื่ออื่นก่อนจะเอาน้ำตะกร้าเขาออกบ้าง
หอมพี่น้องใส่เป็นสวนเลย
มันค่าโฆษณา
ไปสวนเลย
อืม คนบนมือเลยมันเออไม่ได้อยู่ได้อามือ
นั่น คนเข้ากัน
เรามาแล้วก็ย่างซักผ้าแล้วเรามาก็ต่อย่างหมูเลย
อ่าบ่ว่างเลยเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ว่างเลยโอ้ยเฮ็ดกินหมดมื้อเลย
บ่ว่างเลย บันนี้มา
ยังบ่ฮอดปีใหม่ดินี่ได้
ปากจะปาก
เออ เอามาแล้วมันน้องชายต่ออีกทอดหนึ่งมันโอ้กูได้ว่ะ
ไปจ้ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้าบัดนี้แล้วแล้ว
เออ
ไป
คุณว่า
ได้เลยพี่น้อง
นี่เด็กเอามือนี่เอาใส่เลยถ้วยมือนี่มือหันเด็กเอาใส่มัน ปลามากิน
ให้ปลาฟองเลยข้าวกันเด้อจ้า
กิน
มาเด้อจ้าหลายคนจ้า
พี่น้อง พี่น้องหลาย
เอ้ย
รวมญาติ
รวมญาติมาเลย
ใช่ป่ะปองเมื่อกี้ไปทางไหนแล้ว
แล้วไปเอามาเพชรหวานน้ำนั่งอยู่ตะเบิน
หลังจากที่ได้กุ้งมามาก้อยกินกันหลายคนจ้ะ อาหารก็หลายอย่าง เดี๋ยวสาวไข่ไปกินกุ้งก่อนเด้อจ้า กินข้าวก่อนจ้า
มามา
คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า